สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ซันนี่จะพาน้องๆ ไปรู้จักกับพลังงานทดแทนกันนะครับ พลังงานทดแทนแบ่งตามแหล่งที่มาได้เป็น 2 ประเภท คือ พลังงานทดแทนจากแหล่งที่ใช้แล้วหมดไป เรียกว่า พลังงานสิ้นเปลือง เช่น ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ และนิวเคลียร์ เป็นต้น และพลังงานหมุนเวียน ได้มาจากแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วสามารถหมุนเวียนมาใช้ได้อีก เช่น แสงอาทิตย์ ลม ชีวมวล น้ำ และไฮโดรเจน เป็นต้น ตัวอย่างแหล่งพลังงานทดแทนเพื่อการผลิตไฟฟ้า 1. การใช้แสงอาทิตย์เป็นพลังงานในการผลิตไฟฟ้า อาศัยเซลล์แสงอาทิตย์เปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานไฟฟ้า 2. การใช้ลมเป็นพลังงานในการผลิตไฟฟ้า อาศัยการหมุนของกังหันลม แล้วไปขับเคลื่อนให้แกนหมุนของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหมุนตาม ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้น 3. การใช้น้ำเป็นพลังงานในการผลิตไฟฟ้า อาศัยหลักการไหลของน้ำจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำในเขื่อนเก็บน้ำ เพื่อไปหมุนกังหันน้ำ ทำให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าทำงานและผลิตไฟฟ้าออกมา ตัวอย่างแหล่งพลังงานทดแทนเพื่อการคมนาคม 1. แก๊สโซฮอล์เป็นน้ำมันที่ได้จากการผสมน้ำมันเบนซินกับแอลกอฮอล์เพื่อเป็นเชื้อเพลิงทดแทนน้ำมันเบนซิน 2. ไบโอดีเซล เป็นน้ำมันที่ได้จากน้ำมันพืชหรือไขมันสัตว์ เพื่อเป็นเชื้อเพลิงทดแทนน้ำมันดีเซล 3. ก๊าซธรรมชาติ เป็นเชื้อเพลิงทดแทนการใช้น้ำมัน เช่น ก๊าซ NGV และก๊าซ LPG 4. เชื้อเพลิงไฮโดรเจน จะให้พลังงานสูงกว่าเชื้อเพลิงชนิดอื่น ๆ นิยมใช้ในรูปแบบเซลล์เชื้อเพลิง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีพลังงานใหม่ ที่ใช้เป็นแหล่งพลังงานของรถยนต์ เห็นไหมล่ะครับว่าพลังงานทดแทนจะช่วยประหยัดพลังงานที่สิ้นเปลืองได้ แต่ถึงเราจะมีพลังงานทดแทน น้องๆ ก็ต้องรู้จักใช้กันนะครับ อย่าลืมช่วยกันอนุรักษ์พลังงานกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย